ต้องสูญเสียความบริสุทธิ์ให้กับขุนโจรกฤษณะ ความสาวของเธอ
ใจร้าย
เอาเอ็มร้อยห้าสิบหน่อยนะเอ็มร้อยเนี่ย เอ็มร้อยกินหน่อยไม่มีแรง เอ็มร้อยห้าสิบกินหน่อย
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว หยอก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  อะไร
เอาเอ็มร้อยห้าสิบให้ขวดหนึ่ง
ล้อเล่น ผมชอบเพลงนี้ไงผมร้องไม่ได้เหรอ ยอมรับโดยดีว่า เป็นอะไร ทำไม เป็นเมียฉันนี่มันลำบากใจขนาดนั้นเลยหรือไง
เออถ้าหากว่าได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วอะ วันนั้นกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ จะไปไหนไม่ได้เธอต้องอยู่ที่นี่ถ้าเธอดื้อดึงขืนใจฉันแล้วก็ฉันจะให้ลูกน้องโจรขึ้นบ้านแม่เธอคนยิงหน่อยหน่อยฆ่าแม่เธอทิ้งซะ
พูดผิดอีกแล้ว
ฉันพูดผิดตรงไหน
ที่น้องน้อยจะไม่ได้ทองน้อย
คุณผู้ชมครับ ฉันพูดถูกแล้ว ถ้าเธอดื้อดึงขืนใจฉันแล้วก็ ฉันจะให้ลูกน้องโจรขึ้นบ้านแม่เธอคุณยิงหน่อยทิ้งน้องหน่อย ไปฆ่าแม่เธอทิ้งซะ
อย่าตะโกนนะจ๊ะ หนูเสียงแห้งจ้ะ ใจเย็นๆนอนเนี่ยก็ได้
ยอมรับโดยดี หยอก
ร้องอยู่นั่นร้อง
หยอกหยอกหยอก
ทันไหมล่ะ
ไม่ทันแล้ว เป็นอะไรเธอ อืม
ไม่ชอบคนเสียงดังเลยอ่ะ
กลัวเหรอ
กลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
คุณผู้ชมครับ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับของเจ้ามอส ที่ไปพึ่งครูกับสีฟ้ามา โอ้โหจัดชุดใหญ่มาเลยครับ หนังแน่นแต่นุ่มนวล โอ้โหดูตะเป็กสิครับ โอ้ ไม่ก็
เอ้า เป็นอะไรเนี่ยมอส ฮะ
ไปทำอะไรมา
วิภาสงคราม
เรือมา หามา ดูตัว
เป็นอีกคนหนึ่งครับฝ่ายหญิง
สอง ทุ่มหนึ่ง ฉันโดนจับดึง และโดนบอก ที่นี้ไม่มีคน โอ้ย ปวดแสบปวดร้อน พ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกเพิ่งรู้รสชาติวันนี้เอง ฉันเห็นคุณแล้วของคุณเท่าขา
ใหญ่จริงนะคู่
เฮ้ย มึงผิดเพลงอะ
มันขึ้นต้นด้วยอะไรจำไม่ได้
พอที
อ๋อ สองที
พอที
กฤษดารับรางวัลก่อนครับ
โอ้ย
ถามจริงๆเธออีกฟ้า
ว่าไงนะไอ้ลูกโป่ง
ขอบคุณนะครับ
ลูกเป๊ก
อ๋อ
คนบ้าอะไรจะชื่อหน้าตากลมขนาดนั้น อีงามไส้ เรียกแม่งเสมือนเงาะโรงเรียนเลย นี่ถ้ากูมีเมียอย่างมึงนะกูบอกตรง
ทำไม
นรกมีจริง
พี่ฟ้า
อี อีเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
กลับไม่ได้นะ กลับไม่ได้นะ พวกฉันเป็นโจร พวกเธอกลับไป ตายทั้งวัด
นั้น ไม่ได้แล้วแหละ
นี่อย่ามัวแต่พูดกัน
พี่โดน
นอนนะตรงนี้ อย่าดื้อดึงขืนขืนใจฉันแล้วก็ ฉันฆ่าแม่เธอแน่
แม่จ๋า
ท่านผู้ชมครับในขณะที่ทุกคนหลับสนิทครับ ขุนโจรกฤษณะได้กักกันหัวใจของปานันไว้ ภวังค์ของปานันนั้น เขายังไม่หลับครับท่านผู้ชม
ไอ้กฤษณะ ไอ้คนใจร้าย วันนี้แหละ กูจะฆ่ามึง ไม่เอา
ปานันเขาจะตัดสินใจทำอย่างไรครับ
ไอ้กฤษณะ มันหลับสนิทตายแน่ ไอ้กฤษณะ เรารอช่องว่างจังหวะเพื่อสิ้นพันพัก ทอดถอน ยกมือขึ้นจ้วง ไม้แท่งดวงใจ เพื่อตัด อาลัย ขาดรอย
ไป
กฤษณะรู้ตัวครับสะดุ้งตื่น ปาหนันนั้น จึงหนีเตลิดไปครับด้วยความกลัว อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้ณที่แห่งนี้คือหน้าผาสูงชัน ของอำเภอทางตันแล้วครับท่านผู้ชม กลับก็ไม่ได้จะไปก็ไม่ถึง
เมื่อสิ้นทา ชะตาขาดขอ ฝากประวัติเอาไว้ ฟังวารี ที่ลิ้นไหล ปิดทางไม้ งงง ขอ ฝากชีวิตที่ ผิดหวัง เอาไว้ที่วัง น้ำมนต์ แม่จ๋าป้าหนันล่ะ
ไปไหน
ไปไหนทำอะไร จะทำอะไร
พี่บุญนำนี่
ใช่
พี่มายุ่งทำไมป้าหนันกำลังจะฆ่าตัวตายนะ
ปาหนัน คนเราเนี่ยกว่าจะเกิดมาวันหนึ่งชีวิต รู้ไหมว่ายากแค่ไหน นี่ บอกว่าไม่มีใครยังมีพี่ มีพ่อ มี และมีน้อง และมีน้อง และยังมีพี่ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่เนี่ย จะพา ไปเดินเล่น
เออ
ไปเดินเล่น
เผื่ออารมณ์จะได้ดีขึ้น
ไปเดินเล่น
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปเนี่ยปล่อยมือพี่ก่อนได้ไหม ปล่อยมือพี่ก่อนนะขอร้องนะ
อะไร
เออ ไปดูก่อน ไปไหน
สู้มา
ปล่อยมือพี่นะ
สู้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าจะเข้าใจผิดเลยนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ขอโทษใครใครจับใคร
เอาอะไรขอโทษนี่ ไม่ได้มาเล่นลิเกสองสามวัน
ทำไม
ได้ข่าวว่าไม่สบายใช่ไหม
ใช่หนูเสียงแห้ง
ไปโรงพยาบาลหรือยัง
อืมหนูไปมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยอ่ะ
ที่ถามเนี่ยไม่ได้เป็นหมอนะแต่เป็นห่วง
ว้า
อู้อู้อู้
ว้าวว้าว
ไปกันพี่เราไปดูลิเกกันนะ
ท่านผู้ชมครับด้วยความเป็นห่วงจากคุณนำพาวาสนาเปลี่ยนผู้แสดงครับฉากนี้สำหรับน้องบิวที่นัทเป็น
แต่ว่า ปาหนันนะชอบดูลิเกมากคือไปดูลิ
วาสนาคนที่สอง สับเปลี่ยนกับน้องกระดิ่ง
ฮะ
วาสนา
นี่รู้
แฟนพี่
มาด้วยกันได้ยังไงเนี่ย
รู้เป็นแฟน
แล้ว
เดี๋ยวเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวคุยก่อนโอเคยืนตรงนี้นะ
โอเค
โอเค
วาสนาปานัน
อะไรอะไรเรียกตัวเองทำเพื่อใครจ๊ะ
ขอโทษปานันแฟนพี่
ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
มาหาแฟนไง
มาตามหาแฟนเหรอ
ใช่
เออจริงๆปาหนันมีแฟนแต่ว่าปาหนันไม่ต้องตามหาเพราะว่ามาด้วยกัน
น้องบิวรับรางวัลด้านหลัง
คุณนางฟ้า
เฮ้ย
คุณนะเขาไม่คว้าไปหรอก
อืมปาหนันให้พี่คุยเองดีกว่าไหม
คุยทำไม
อ้าว
ก็เป็นพี่น้องกันเดี๋ยวคุยเอง
พี่น้องแฟนกัน
ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวพาไปปาโป่ง
โอเคไปตัว
ชอบปาโป่งไหม
อะไรนะ
ชอบเล่นปาโป่งไหม
จะพาไปอ่ะถามว่า
ใช่ ไปเล่นบ้านบอลกันไหม
เล่นบ้านบอล
ใช่
พาไปได้ไหมอะ
เดี๋ยวพาไป
ไป
นั่งเอาผ่านสีขาว
ไปดูท่าช้าง
ไม่กลัวไม่กลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบเมแตก
เอาก็นี่แฟนพี่อ่ะ
ไม่ อะไรอย่ามาทะลึ่ง
แฟนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าหนันจะพูดว่าป้าหนันมีแฟนแต่ว่าไม่ต้องเดินตามหาเพราะว่ามาด้วยกัน
ไหนแฟนปาหนันพี่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักเอานะตั้งใจฟังแฟนป้าหนันคนนี้ก็คือ
คือใคร
พี่บุญนำคนนี้ยังไงล่ะ
อะไรอะไรป้าหนัน
โอ๊ยอะไรนะพูดพูดอะไรพูดอะไร
เขาไม่เขาแตกตื่นนะเราเนี่ย
อะไรใคร
ใคร
ใครคือนุ๊ก
ว้าว
อะไรนะก็รู้ว่ารักไอเลิฟแบบนี้
ดูสิ
เคก็รู้ว่ารักอะจะไปเที่ยวใช่ไหม
อะไรนะ
รักมากโอเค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 เขาบอกว่าจะพาปาหนันไปเที่ยวแล้วก็รัก I love แบบเนี้ย
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่เชื่อเหรอ
ปกติ
อะไรนะเรียกทำไม
ยังไม่ได้เรียกเลย
เรียกทำไม
ยังไม่ได้เรียกเลย
รู้แล้วโอเคเดี๋ยวพาไปกินข้าวต้มตอนดึก เขาบอกว่า
ไม่ต้องพูด
ดังกว่าลำโพงอีกคนนั้นน่ะ
ไม่รู้
เขาบอกว่า
ว่า
รักปาหนันแล้วก็จะแต่งงานกับปาหนันด้วยจ้ะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงไม่เชื่อถาม
พี่บุญนำเป็นยังไงเลยคะ
คุยอะไรกันพี่ไม่รู้เรื่องเลย อะไรเหรอป้านัน
พี่บุญนำพี่ทำอย่างนี้กับวาสนาได้ยังไงอ่ะ
คืออะไรวาสนาพี่ยังไม่ไม่ได้พูดไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
แม่
ไม่รู้
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่มีพิรุธเหรอ
ไม่ลอกแรกเลย
เห็นไหม ดูตาเขาก็รู้ว่าเขาว่ามีใจ
ไม่มี มีพิรุธเหรอ ไม่มีพี่ไม่ได้พิรุธอะไรเลย
จริงใจมาก
อะไร
เสียใจเนี่ย
เสียใจเรื่องอะไร
ก็พี่ทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอ่ะพี่ก็รู้ว่าฉันรักพี่มากแค่ไหนพี่หักหลังความรักของฉันเหรอพี่บุญนำฉันเสียใจมากเลยนะ
พี่ไม่ทำเลย วาสนาใจเย็นๆฟังพี่ก่อนพี่บุญนำคนนี้
ไม่ฟังไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ คนใจร้ายคนใจร้าย
ถึงตบที่ใบหน้าของบุญนำคนรัก
วาสนา
โดนปะน่ะ
มีเรื่อง
อันตรงนั้นโดนหรือเปล่า ไม่โดนหรอกโอเค
ตลก
กินไอติมไหม กินไอติมไหมไปซื้อกัน
ตลกใช่ไหม ตลกเหรอป้านัน
ทำไมหยอกเล่น
หยอกเล่นอะไร วาสนาเนี่ยเข้าใจผิดหมดแล้วอ๋อ มีความสุขใช่ไหม ความสุข
อ่าไป
มีความสุขใช่ไหม
ไป
ถึงตบที่ใบหน้าของปาหนัน
ตบทำไม เดี๋ยวตบเลย
ทำไมอ่ะ
หัวเราะทำไม
หนานโดนตบอ่ะ
มาด้วยกันมะเนี่ย
เนี่ยทำไมแล้วเนี่ยของขวัญเมื่อกี้เนี่ย
ปื้อเนี่ยปื้อปื้อโอเคปื้อปื้อแล้วก็ปื้อแบบนี้ไง
เป็นที่อะไร โดนตบ ขำขำขำที่โดนตบ
โอ้ฮ่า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  หายหัวเราะ
ใครซื้อมั่งล่ะ
โอ้ไม่มี
ถาม
โดนตบ
โดนตบหรือถาม ถามเหรอ
บ้า ตบหัว
มึงจะหัวเราะทำไม ขออีกที
อ้าวเฮ้